สมัครบัตรคนจนรอบใหม่ ปี หกสี่ เตรียมเอกสารให้พร้อม นายอาคมเติมพิทยาไพสิฐ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่า ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กระทรวงการคลังจะเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ โดยเงื่อนไขที่จะลงทะเบียนจะอิงรายได้ครัวเรือนแทนรายได้ส่วนบุคคล ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี กำลังพิจารณา ส่วนสวัสดิการที่เคยได้รับ เช่น วงเงินซื้อของร้านธงฟ้า ค่าโดยสารรถไฟ บขส.และขสมก.ส่วนลดในการซื้อก๊าซหุงต้มจะเหมือนเดิม ส่วนจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือไม่นั้น ขอดูในรายละเอียดก่อน สวัสดิการต่างๆที่จะได้รับ และคุณสมบัติของผู้ถือบัตรสวัสดิการนั้น ยังอยู่ระหว่างการพิจารณารายละเอียด รวมทั้งของขวัญปีใหม่ที่เตรียมไว้ให้ประชาชนสิ้นปีนี้ด้วย คุณสมบัติของผู้สมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หนึ่ง มีสัญชาติไทย อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป สอง ว่างงาน หรือมีรายได้ส่วนตัวไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี สาม ไม่มีทรัพย์สินทางการเงิน เงินฝากธนาคาร ฉลากออมสิน ฉลากธกส พันธบัตรรัฐบาล และตราหนี้สิน หรือถ้ามีพร้อมทรัพย์สินดังกล่าว จะต้องมีรวมกันไม่เกิน หนึ่งแสน บาท สี่ รายได้ต่อครัวเรือน เป็นตัวประกอบการพิจารณา ห้า ถ้ามีรถยนต์จะถูกนำมาพิจารณา แต่ถ้ามี สองถึงสาม คัน จะไม่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หก ถ้ามีการถือบัตรเครดิต ก็จะถูกนำมาพิจารณาเช่นกัน เอกสารสำหรับลงทะเบียนสมัครบัตรคนจนรอบใหม่ บัตรประชาชนตัวจริงของผู้ลงทะเบียนสมาร์ทการ์ด สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาหน้าบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้ลงทะเบียน สำเนาบัตรประชาชนผู้รับอุปการะ ถ้ามี มอบใบอำนาจ กรณีที่ตัวเองมาไม่ได้ บัตรประชาชนของผู้รับมอบอำนาจ สำเนาบัตรประจำตัวผู้ที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ถ้ามี สำเนาเอกสารการลงทะเบียนว่าเป็นเกษตรกร ถ้ามี ใบรับรองแพทย์ สำเนาหน้าบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้ดูแล กรณีผู้สูงอายุ ผู้ที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ผู้ป่วยที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ขอขอบคุณข้อมูลจาก สยามทูเดย์ ดอท คอม